ดิฉันมินนา นิ่งราวี ผู้จัดการโครงการเสริมสร้างศักยภาพการขับเคลื่อนงานแบบอำนาจร่วมสำหรับแกนนำและคนทำงานกับประชากรกลุ่มเฉพาะค่ะ ซึ่งดำเนินงานโครงการนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคม 2518 จนถึงเดือนสิงหาคม 2519 ค่ะ โดยได้รับงบประมาณจากสสส.สำนัก 9 สำนักสนับสนุนสุขภาวะ ประชากรกลุ่มเฉพาะ ผ่านสมาคมนทส.สมาคมนักขับเคลื่อนสังคม เพื่อสร้างความเป็นธรรมทางสุขภาวะค่ะ
นั่งอยู่ท่าไหน ปวดไหล่ปวดได้ตอบได้เพราะบางทีมันจะอึ้งๆ
โครงการนี้มันจะถูกออกแบบมาบนพื้นฐานที่เราไม่ได้สร้างผู้นำนะครับเราไม่ได้เน้นการสร้างผู้นำเลยเรากำลังสร้างนักขับเคลื่อนสังคมนักขับเคลื่อนสังคมคือคนที่จะไปพยายามที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นคนนำ ในส่วนของทีมอำนวยการหลักสูตรนี้ก็มีการประเมินโครงการ ของนทส.เนี่ยนะครับในหลายๆปีที่ผ่านมานะครับเราก็ได้บทเรียนหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยเนื้อหาบางเนื้อหาเนี่ยมันหนักไปสำหรับคนทำงานคนชายขอบ จากเดิมที่เขาไม่ใช่เป็นนักวิชาการเราทำงานเนี่ยเราทำงานกับคนทั้งตัวคนชายขอบเองที่ลุกขึ้นมาอยากจะขับเคลื่อนสังคมแล้วก็คนทำงานกับคนชายขอบซึ่งมันจะมีความหลากหลายทั้งในเชิงประเด็นทั้งในเชิงของความรู้ทั้งในเชิงของประสบการณ์ทั้งในเชิงของบทบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเตรียมตัวเนี่ยมันจึงเป็นการพยายามทำความเข้าใจกับกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้นะครับว่าเฮ้ยเขามีความเป็นมนุษย์อย่างไร นะครับแล้วก็เขามีความสนใจอย่างไรรวมถึงการประเมินจังหวะด้วยนะฮะว่าเฮ้ยเราจะ ไปมุ่งเน้นวิชาการหรือจะมุ่งเน้นปฏิบัติไปเจอที่พื้นที่จริงหรือว่าจะไป อยู่ในห้องเรียนนะครับเราก็จะมีการประเมินพวกนี้กันนะครับจากบทเรียนที่ผ่านมาด้วย
เรามีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการให้ทุกคนบนผืนแผ่นดินไทยเนี่ยมีสุขภาวะค่ะ มีสังคมสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนต่อการมีสุขภาวะที่ดี แล้วสำหรับนทส.เองเนี่ยสมาคมนักขับเคลื่อนเพื่อสร้างความเป็นธรรมทางสุขภาพเนี่ยค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถพัฒนากลุ่มคนตัวเล็กตัวน้อยค่ะที่มีความ เป็นผู้นำมีศักยภาพเป็นแกนนำที่จะมาช่วยกันในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำทางสุขภาพของประชากรกลุ่มเฉพาะค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไร้บ้านค่ะกลุ่มชาติพันธุ์ผู้สูงอายุคนพิการมุสลิมนะคะรวมไปถึงกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศด้วยนะคะ
เอาจริงๆคือคาดหวังมากเพราะว่าจะได้ อยากก้าวข้าม ของตัวเองอะเพราะว่าคือเราเป็นชาวเล เป็นมอแกรนเขาก็คือเหมือนกับว่าเราอาจจะ ไม่มีความสามารถหรือไม่มีศักยภาพในการที่จะ เป็นนำหรือแกนนำ
อยากไป พัฒนาองค์กรของตัวเองแล้วก็ได้รับความรู้
จะได้รับความรู้และก็ประสบการณ์ที่ได้ จากหลักสูตรโดยเฉพาะในเรื่องของกระบวนการสันติภาพ
เนื่องจากเราทำงานมานานมากๆแล้วก็เราจะเอาความรู้นี้ไปถ่ายทอดให้กับคนในชุมชนเพื่อให้เขาลุกขึ้นมานำเสนอและก็พูดเรื่องราวปัญหาความทุกข์ปัญหาบ้านเกิดสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ด้วยตัวเอง
ลี่อยากจะได้ทักษะความรู้นะคะแล้วก็แนวคิด เพื่อที่จะนำไปวิเคราะห์เชิงโครงสร้าง แล้วเอาไปแก้ปัญหาตามกระบวนการที่ถูกต้อง
มีกระบวนการที่ดีขึ้นและสามารถนำไปจัดการ การทำงานของเราอะค่ะ ได้ดีขึ้นกว่าเดิม
ก็เลยมีความรู้สึกสนใจว่าเราจะเอาไป ปรับปรุงในเรื่องของงานเราได้ยังไง ประกอบกับเรื่องมันมีกระบวนการมาเกี่ยวข้อง แล้วได้เรียนรู้ร่วมกันกับเพื่อนๆที่ มีความแตกต่างนะเพราะว่ากลุ่มเฉพาะนี่มันก็มีหลายกลุ่ม
ในเรื่องของการมาเติมความรู้นะครับในเรื่องการทำงานต่างๆกับกลุ่มคนเหล่านี้หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงในเรื่องของการมาหาเครือข่ายเพราะว่าก็มีคนทำงานในเกี่ยวกับประชาชนกลุ่มเปราะบางเนี่ยหลากหลายซึ่งบางครั้งเนี่ยในพื้นที่เราเองเนี่ยเราจะได้รู้จักกันหรือรู้จักข้ามพื้นที่ก็ได้เราจะได้รู้สึกว่ามีเครือข่ายในการทำงานสามารถมาร่วมคิดร่วมทำงานกันได้
เป็นการที่เราจะได้พัฒนาตัวเองด้วยในการที่จะเอาไปใช้ในพื้นที่ในการดำเนินการของกับชุมชนที่มีความเบาบางโดยเฉพาะเรื่องของเชิงวัฒนธรรมอะค่ะ
เราเองเป็นนักพัฒนาอยู่แล้วนะครับในพื้นที่เนี่ยก็อยากจะ พัฒนาเรื่องของแนวคิดนะครับรวมไปถึงแนวคิดใหม่ๆแล้วก็ทักษะมันสามารถที่จะสร้างการมีส่วนร่วมให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ทำงานได้สำเร็จเร็วขึ้นนะครับ
ก็รู้สึกได้ความรู้ใหม่ๆ ที่สามารถที่กลับไปใช้ประยุกต์ใช้ในองค์กรของตัวเองครับผม
มี ทักษะบางทักษะหรือเครื่องมือ หลายเครื่องมือนะครับที่ถูก ออกแบบให้สามารถเอาไปเป็นพื้นที่ปฏิบัติการหรือว่าเป็นรูปธรรมที่ดีในการคลี่คลายปัญหาเนาะอย่างน้อยนะครับแต่ที่สุดปลายทางเนี่ยผมคิดว่ามันจะเกิดความร่วมไม้ร่วมมือหรือว่าการสร้างอำนาจร่วมเนี่ยไปผลักดันบางนโยบายที่จะทำให้สังคมนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้
ก็คาดหวังว่าจะได้เครื่องมือนะครับเพื่อเอาไปทำงานนะครับเพื่อแก้ปัญหาสังคมในพื้นที่ครับ
คาดหวังว่าทีมจะช่วยเราโดยการแนะนำคำพูดการพาเข้ากลุ่ม
อยากได้เทคนิควิธีการหรือวิธีการทำงานที่มีแบบแผนที่สามารถไปปรับใช้ กับ คนพิการและผู้ดูแลได้ค่ะ
อยากได้ ฐานคิด
เรื่องของความไม่เป็นธรรมทางสังคม แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของทักษะที่เราจะนำไปใช้กับงานที่เราจะทำคนไร้บ้านในจังหวัดระยองค่ะ
การสร้างกระบวนการหรือการเข้ามาเป็น facilitator หรือการที่จะ เป็นผู้นำหรือการจะมีสภาวะผู้นำหรือการที่จะเป็นคนนำวงหรือนำประเด็นในการ scope ในการขับเคลื่อนงานได้ครับ
หลักสูตรหรือโครงการนี้จะช่วยพัฒนาในเรื่องของศักยภาพในการที่จะให้เราไปเป็นผู้นำเนาะแล้วก็ในการที่ จะเข้าไปทำงานกับกลุ่มต่างๆที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราได้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
เอาเข้าจริงตัวเองค่อนข้างใหม่นะคะกับประเด็นเรื่องแรงงานข้ามชาติเลยค่ะส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเราทำประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชนอะไรเงี้ยค่ะในพื้นที่ภาคเหนืออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นประเด็นกว้างๆใช่ไหมคะแต่ว่าคราวนี้พอเราเจาะประเด็นว่า เป็นเฉพาะเรื่องประเด็นของเด็กด้วยเรื่องการศึกษาเรื่องของลูกหลานแรงงานข้ามชาติอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราต้องเติมความรู้แล้วก็หาเพื่อนที่เขาทำเครือข่ายเรื่องกลุ่มกับคนเปราะบางคนชายขอบโดยเฉพาะมากขึ้นก็เลยเลือกที่จะสมัครโครงการนี้เข้ามาค่ะ
ก็หวังว่าจะใช้หลักสูตรนี้นะครับไปทำงานกับพี่น้องชาติพันธุ์แล้วก็ผู้สูงอายุเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้สิทธิสวัสดิการที่ดีขึ้นได้ ทั้งในกลุ่มของผู้สูงอายุแล้วก็ในกลุ่มของพี่น้องชาติพันธุ์
ยกระดับนะคะความรู้ความสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเราเองก่อนนะคะในเรื่องของการฟังการทวนการสะท้อนนะคะ
ความคาดหวังเป็นเหมือนจังหวะของการเคลื่อนงาน ในช่วงก่อนเกษียณนะ10 ปีที่จะเกษียณคิดว่าผม รับนโยบาย Thailand Zero Dropout ก็คืออยากจะชวน ลูกนักเรียนที่หลุดจากระบบหรือคนที่หลงผิดได้กลับมาใช้สถานศึกษาเป็นฐานในการพัฒนาการเรียนรู้ครับ
ต้องการจะนำความรู้ที่ได้รับอะค่ะไปเสริมสร้างอำนาจภายในให้กับผู้สูงอายุแล้วก็เด็กนอกระบบที่เขารู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นภาระของสังคมอยู่ตอนนี้
อยากลองการเรียนรู้ใหม่ๆกับกลุ่มคนที่หลากหลายค่ะประสบการณ์ตรงเรียนรู้จริงจากคนที่ทำงานกับประเด็นเหล่านั้นอยู่แล้วค่ะ
เราคาดหวังว่าเราจะได้ความรู้ค่ะที่ได้รับจากการอบรมเนี่ยนำไปพัฒนาชุมชนหรือว่าพัฒนากับเครือข่ายที่เราทำงานร่วมกันอยู่ค่ะ
ก็คาดหวังว่าจะมีกระบวนการที่จะสร้างอำนาจภายใน ของกลุ่มเปราะบางที่เราดูแลอยู่อะค่ะไม่อยากให้เขาเป็นกลุ่มเปราะบางอยากให้เขาสามารถ ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อกลุ่มของตัวเองเพื่อตัวเองหรือว่าเพื่อกลุ่มของตัวเองได้ค่ะด้วยตัวของเขาเองค่ะ
พอเราได้รับประกาศเนี่ยก็รู้สึกว่า จริงๆชื่อนทสเนี่ยเป็นชื่อที่มีความเป็นที่ใฝ่ฝันของหลายๆคนที่อยากเรียนเนาะแล้วก็เราก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะเข้ามาร่วมอบรมก็เลยสมัครมาแล้วก็คิดว่าในอีกทางหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการยกระดับการทำงานของเราให้สามารถที่จะมีความสามารถมีสมรรถนะในการทำงานได้มากกว่าเดิมค่ะ
โมดูลแรกนี่ก็จะมุ่งเน้นไปที่บุคคลเพื่อที่จะขยายออกมาไปสู่คนทำงานที่ขับเคลื่อนสังคมได้ในโมดูลที่2เนี่ยหลังจากที่เรา พอเห็นภาพของการจัดการตัวเองนะครับการสร้างอำนาจภายในของตัวเองเนี่ยเราก็จะมาเน้นที่เรื่องของการสร้างอำนาจร่วมก็คือโมดูลนี้นะครับโมดูลที่2โดยใช้ทักษะการทวนการฟังการถามการสร้างพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็ในโมดูลถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสังคมแล้วฮะให้เรามีมุมมองมีแนวคิดในการขับเคลื่อนสังคมว่าเฮ้ยมันจะควรจะไปในทิศทางไหนมีการทั้งการลงพื้นที่การมองเห็นภาพของการขับเคลื่อน ตั้งแต่ระดับฐานรากไปจนถึงการขับเคลื่อนในระดับนโยบาย เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ จบจากสูตรนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบต้องเก่งเรื่องนโยบายอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องการไป เป็น facilitator ที่เก่งหรืออาจจะไม่ได้เก่งเรื่องการเป็นนักเยียวยาการดูแลอะไรแต่เขาจะเลือก นะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยเขาจะเลือกบทบาทของตัวเองได้ ทุกๆคนต่างพร้อมที่จะ ไปด้วยกันที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมให้มีความเป็นธรรมทางสุขภาพมากขึ้น
จะไปต่อยอดองค์กรนะคะและได้ช่วยกันทำงานด้านไม่ว่าจะด้านจิตอาสาหรือองค์กรของตัวเราเองค่ะ
พอเวลาเรามาเรียนเนี่ยเราสามารถที่รับรู้ว่าต่อไปเนี่ยเราจะทำงาน กับประเด็นต่างๆที่เราทำงานอยู่เนี่ย สำหรับต่อยอดและก็ empowerment ตัวเองและก็พื้นที่และก็เครือข่ายต่อไปอย่างไรนะครับ
แล้วก็มันทำให้เห็นว่าการที่เรามาอยู่ตรงนี้ปัญหาที่เราเจอปัญหาที่เราได้ทำงานมาเนี่ยค่ะมันเป็นการมาเติมไอเดียมาหนุนเสริมพลังแล้วก็เป็นการขยายแนวร่วมในการที่จะขับเคลื่อนแล้วก็นำไปสู่การพัฒนาข้อเสนอเชิงนโยบาย
ก็จะนำเอาความรู้ทั้งหมด ไป work out กับกลุ่มเยาวชนแล้วก็ผู้สูงอายุ
ทำยังไงให้ทุกคนเข้าถึงสิทธิ์ อย่างบางคนที่ไม่มีบัตรอย่างเงี้ยแต่ต้องไปสืบหาข้อมูลจังหวัดนี้แต่เรามีเครือข่ายเราอะค่ะเราก็ไม่ต้องไปเราก็ไม่ต้องเดินทางไปเราก็ใช้เครือข่ายเราอะค่ะ
ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่ากระบวนการเนี่ยเป็นการทำให้เราเปิดใจแต่พอได้รับฟังกันมากขึ้นเนี่ยมันจึงทำให้เราเกิดความ ก็แหละเอาไปปรุงในสมองแล้วออกมาเป็นแนวทางที่เราจะปฏิบัติได้ผมว่า มันน่าจะเกิดการ ยอมรับมากยิ่งขึ้นในการทำงาน
อยากเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่เราก็มีศักยภาพในการที่จะเหมือนเป็นกระบวนการของเขา ไม่ใช่แค่ ผู้เข้าร่วมก็คืออยากเอาความรู้ความเนี้ยที่ใช้อะไปต่อยอดนำให้ทีมของเราอะค่ะมอแกนของเราอะ มีอีกระดับหนึ่ง
หนึ่งก็คือการนำไปใช้กับกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือเด็กนอกระบบการศึกษาในการไปสร้างพลังให้เขาได้เห็นความสำคัญของการศึกษาทำให้เขารู้ว่าการศึกษาที่ยืดหยุ่นมีความหลากหลาย และทำไมมันถึงได้สำคัญกับชีวิตเขา นอกจากนี้ก็อยากกลับเอาความรู้ที่ได้เนี่ยกลับไปทำงานกับหน่วยงานที่เป็น stakeholder ให้เขาได้รู้ว่าการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นเนี่ยมีความสำคัญมากแล้วก็สามารถที่จะช่วยเด็กกลุ่มนี้ได้ทำให้เขาสามารถที่จะออกแบบการศึกษา หรือมีนโยบายที่ผ่อนปรนยืดหยุ่นมากขึ้น เพื่อให้เด็กสามารถเข้าถึงการเรียนรู้และก็การศึกษาทั้งในระบบนอกระบบ และก็ตามอัธยาศัยได้ครับ
เรามองเห็นแล้วว่าถ้าชุมชนของเราเนี่ยมีผู้นำคือเราสามารถไปพัฒนาในแกนนำชุมชนของเรา
ปรับที่ตัวเองก่อนนะครับปรับแนวคิดนะครับก็ โดยเฉพาะเรื่องของการใช้หลักคิดแนวคิดเรื่องของอำนาจนะครับอำนาจภายในอำนาจร่วมนะครับในการทำงานให้มากขึ้น ไปขยายผลนะครับสื่อสารให้กับ คนในองค์กรด้วยกัน
ในพื้นที่บ้านเราเราทำงานสโคปให้กับคนความรู้ให้กับคนพิการ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราอบรมเนี้ยเราสามารถที่ประยุกต์ใช้ในเรื่องของให้ความรู้ในรูปแบบ ใหม่ที่เราได้ศึกษาในวันนี้
บางครั้งคนทำงานเนี่ยเราจะรู้ว่าบางช่วงเวลามันติด มันสะดุดหรือว่ามันยากอะไรบางอย่างเนี่ยมันสามารถทำให้ไปช่วยกัน กระตุกหรือว่ากระตุ้นก็ได้นะหรือว่าไปเยียวยาบางอย่างทำให้เราไม่หยุดอะไม่หยุดเลิกแต่เราหยุดแล้วเราจะประมวลผลหรือว่าวิเคราะห์ตัวเองได้แล้วก็ส่งพลังให้สามารถเคลื่อนต่อ
คือเราพยายามสร้างนะฮะกลุ่มที่เป็นแกนนำนะครับไม่ว่าจะเป็นแกนนำผู้สูงอายุนะครับหรือว่า เด็กนะครับที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยครับให้เป็นแถว2นะครับเพื่อขยายพื้นที่ในการทำงานนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยลุกขึ้นมาช่วยเหลือนะครับเครือข่ายคนที่เป็นประเภทเดียวกันได้ครับ
เพื่อนในกลุ่มอีก30คนจะต้องได้เรียนรู้ประสบการณ์ตัวนี้เหมือนอย่างกับที่เราได้มาเรียนตรงนี้ค่ะเราก็จะไปเปิดห้องเรียนคอร์สสำหรับพวกเรา30คนนี้ค่ะ
ก็จะนำเทคนิควิธีการนี้เอาไปปรับใช้กับเฉพาะบุคคลหรือกับเพื่อนๆคนพิการในพื้นที่ค่ะ
คิดว่าในตัวของกระบวนการที่ได้จากการอบรมเนี่ยอยากจะเอาไป ทำเรื่องของการสร้างอำนาจภายในให้กับคนไร้บ้าน ค่ะเพื่อที่จะให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็กลับมามีที่ยืนในสังคม
รู้สึกว่ามันไปปรับใช้ได้เยอะทั้งกระบวนการความคิดกระบวนการการทำงานกับสังคมหรือกระบวนการทำงานกับความสัมพันธ์เนี่ยแม้กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าแนวคิดหรือกระบวนการที่จะเกิดขึ้นในการใช้ชีวิตเนี่ย ระมัดระวังมากขึ้นหรือการใช้ชีวิตในสังคมเนี่ย เราสามารถที่จะเป็นปากเสียงหรือจะเป็น หน่วยในการขับเคลื่อน ประเด็นทางสังคมได้ครับ
มันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับผมมากเพราะว่าอันนี้คือเป็นครั้งแรกที่เข้ามาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการต่างๆแล้วก็คิดว่ามันน่าจะช่วยให้ผมทำงานได้ง่ายขึ้นกับกลุ่มคนหรือกลุ่มเป้าหมายของเราในพื้นที่ที่เราทำงานอยู่ครับ
เรารู้สึกว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราแบบทำให้เรารู้เนื้อรู้ตัวว่าเรากำลัง ใช้ อำนาจใดในการทำงานกับผู้คนอยู่อะไรเงี้ยค่ะในการระวังตัวเองว่าสิ่งที่เราทำอยู่เรากำลังอยู่ใน position ไหนอะไรเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่งแบบการเสริมอำนาจให้เขาอะมี จะใช้คำว่าอะไรมีพละกำลังในตัวเองเนาะที่จะลุกขึ้นสู้หรือว่าแบบว่าเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีศักยภาพอะไรเงี้ยค่ะ
คือความรู้แรกก็ต้องเอาไปดูแลตัวเองก่อน เอาไปดูแลครอบครัวและพัฒนา ศักยภาพตัวเองแล้วก็ทบทวนความรู้สู่กระบวนการนำไปพัฒนาสังคมกับกลุ่มเป้าหมายพี่น้องชาติพันธุ์และกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุที่ผมทำงานด้วยอยู่ในโซนภาคตะวันตกครับ
อันดับแรกก็ต้องเป็นการพัฒนาตัวเราเองนะคะในการที่จะเป็นผู้นำ การทำกระบวนการกลุ่มนะคะแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมค่ะ
คือความตั้งใจเดิมเนี่ยผมอยากจะให้น้องๆที่อยู่ในสถานพินิจหรือบุคคลที่เป็นผู้ต้องขังที่ผ่านกระบวนการในการ เป็นผู้ประพฤติดีแล้วได้มีโอกาสได้มาใช้พื้นที่สถานศึกษาครับให้มาเป็นปัญญาบริกรมาช่วยพัฒนาสถานศึกษาให้โอกาสเขาได้คืนคนดีสู่สังคมโดยใช้โรงเรียนเนี่ยครับเป็นฐานในการพาเขาเข้ามาครับ
ก็จะนำความรู้ที่ได้ค่ะไปแชร์ให้กับคนในเครือข่ายได้รู้เนาะจะได้มีคนแบบช่วยเราทำงานเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ เหมือนกับถ้าไปทำงานกับเยาวชนนะเราต้องการที่จะทำให้เด็กมีพื้นฐานพวกนี้แล้วสามารถช่วยส่งต่อให้กับเพื่อนคนอื่น เพิ่มได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ที่นี่เขาสอนเรื่องอำนาจเหนืออำนาจภายในแล้วก็อำนาจรวมค่ะสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าในจังหวะนั้นหรือว่าสถานการณ์ที่เราเจอเราจะหยิบใช้อำนาจไหนแต่ส่วนตัวคิดว่าเราก็อยากใช้อำนาจร่วมนะคะ
บางครั้งเนี่ยเราจ้องที่จะเอาคำตอบจากกลุ่มที่เราทำงานเนี่ยมากจนเกินไปจนบางทีเราหลุดไปว่า กลุ่มเขาพร้อมหรือยัง คือเราฟังแต่เสียงเราแต่เรายังไม่ได้ฟังเสียงของเขาทั้งกลุ่มทั้งทีมเนี่ยค่ะ
เอาอย่างกระบวนการที่ได้เรียนไปวันนี้นะคะก็คือเรา เกี่ยวกับการวิเคราะห์ อำนาจแล้วก็เกี่ยวกับการ สร้าง เขาเรียกว่าอะไร กระบวนการให้เกิดการพูดคุยแล้วก็สร้างอำนาจภายในของตัวเองให้เชื่อว่า ทุกคนสำคัญแล้วก็ความคิดเห็นของคนทุกคนที่สำคัญรวมถึงการจัดการข้อขัดแย้งอย่างเงี้ยค่ะ
ขับเคลื่อนได้นานและมีแรงแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นสังคมเป็นชุมชนที่จะทำให้เรา เหมือนได้เติบโตมันเป็นระบบเหมือนเป็นระบบนิเวศที่จะช่วยสนับสนุน คนที่เป็นคนขับเคลื่อนเป็นนักขับเคลื่อนหรือเป็นผู้ที่จะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนิเวศที่สำคัญที่สุดคือนิเวศที่เป็นเพื่อนเป็นคนที่อยู่ร่วมด้วยกับเรามีนิเวศที่เป็นครูเป็นองค์ความรู้ที่จะสนับสนุนเราในระหว่างทางอันนี้เป็นเรื่องที่เราคิดว่าสำคัญที่สุดของการมาเรียนก็คือการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนแปลงวิธีการขับเคลื่อนเชิงนโยบายในอนาคตค่ะ
สำหรับการต่อยอดจากหลังจากที่อบรมในเรื่องขององค์ความรู้ในการที่เขาเข้าใจในเรื่องของทั้งการมีอำนาจร่วม การเข้าใจในตนเอง สิ่งตรงนี้นะคะมันจะทำให้เวลาที่เขาลงไปทำงานในพื้นที่ทำงานกับชุมชนทำงานกับกลุ่มที่เขาเป็นประชากรกลุ่มเฉพาะเนี่ยเขาจะสามารถเข้าใจบุคคลเหล่านั้น แล้วก็ดึงการมีส่วนร่วม
เป้าหมายของตัวหลักสูตรนี้เนี่ยมันเป็นการสร้างการเปลี่ยนแปลงทั้งในระดับของปัจเจกคือในระดับผู้ที่เข้าร่วม และก็เครือข่ายและก็สังคม
เพื่อให้งานที่เขาไปทำเนี่ยค่ะมันเกิดมีความมีเนื้อมีตัวที่รู้สึกว่ามันคืองานเราเราเป็นคนทำแล้วงานนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะอยู่ในบุคคลอยู่ในชุมชนได้อย่างยั่งยืนนะคะ
ก็เพื่อที่จะนำไปสู่ไอการเปลี่ยนแปลงในระดับต่างๆนะครับ โดยเฉพาะยิ่งคือระดับนโยบาย นะครับ เราจะเห็นได้ว่าใน สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยในสังคมไทยเรานะครับ มีความเหลื่อมล้ำมีความยากจนนะครับ แล้วก็มีความเปราะบางของประชากรกลุ่มเฉพาะกลุ่มต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือการที่จะต้องมีชุดข้อเสนอนโยบายต่างๆในการเปลี่ยนแปลงทางนโยบายของภาครัฐ
เรามองเห็นถึงการดึงทุกศักยภาพของการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายเข้ามาเพื่อที่ให้งานนั้นๆที่ทางทีมแกนนำของที่ได้อบรมของนทสเนี่ยเข้ามาทำงานให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถยั่งยืนได้ค่ะ
เราเชื่อว่าด้วยแนวทางนี้จะสามารถทำให้ประชากรกลุ่มเฉพาะเข้าถึงสิทธิ โอกาส สวัสดิการ และความเป็นธรรมทางสังคม ผ่านผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่ได้ติดตั้งฐานคิด ความรู้ ทักษะการทำงานแบบอำนาจร่วมของโครงการนี้ค่ะ
3 2 1